ครับ สวัสดีครับ พบกับตั๋งชาแนล ตั๋งชาแนล มาในวันนี้วันที่ 3 แล้วบ่ วันที่ 3 น่าจะวันที่ 3 3 พฤศจิกายน 3 พฤศจิกายนแล้ว เรายังไม่ได้มีตังค์ซื้อข้าวให้ไก่เลย วันนี้เราว่าจะออกไปหาเงินซื้อข้าวให้ไก่ เราจะหมานไหม ไปหาเงินนี่คือไปยืมเขาเด้อครับเด้อ <laughs> หายืมเงินซื้อข้าวให้ไก่ ไก่น้อยก็บ่ยังดอก <laughs> ออกมาตัวใดก็ตายเบิด แมว ถ้าขังมันก็สิได้อยู่ประมาณเดือนหนึ่งบาด แม่มันเครียด แม่มันขังมันหลาย แม่มันเครียด มันก็ตอดลูกมัน ถ้าเราปล่อยจั่งซี้ก็บ่ได้ลุ้นเลย เพราะว่าแมวมากิน แก้ปัญหาบ่ตกก็แล้วแต่เอาเลี้ยงไปจั่งซี้ ถามว่าสิเซาเลี้ยงบ่ บ่เซาดอก เดี๋ยวก็สิลดปริมาณลง บ่เน้นนะ เมื่อยละ บ่พอสิได้ดอก เลี้ยงไก่นะ อยากเล่นไปหาซื้อมาเล่นพู้น หม่องมันสบายใจ ถ้าเบิดชุดนี้ก็สิไปซื้อไก่สวยงามมาเลี้ยงดีกว่า จั่งบ่ต้องลุ้น ให้น้อยก็ย้านมันบ่อิ่ม ให้หลายก็บ่มี บ่มีแนวพอดีจักอย่างคนเฮา นั่น นั่นติล่ะ จั่งซั้นติล่ะ ก็ไปเหยียบมันก็ตายติบัด บ่ยังดอกไก่น้อย บ่เหลือพอโต นี่ล่ะเหตุผลหนึ่ง เลี้ยงขังก็บ่พอสิได้ เลี้ยงปล่อยก็บ่พอสิได้ <coughs> ต่อไปอนาคตก็สิปล่อยเบิดบ่จักละ รื้อดางมันออก เซา เลิกกิจการ ให้คนอันนี้เขามาปั่นเอาให้มันเบิด เซา เลิกกิจการ หาแนวใหม่มาเลี้ยง หาแนวใหม่มาเลี้ยงก็เซาเลี้ยงมันโลด คนก็จะไปหากินข้าวคือกันนะ กินข้าวแล้วไปหาเงินซื้อข้าวไก่ครับ เสียข้าวแล้วก็หาเงินซื้อข้าวไก่ก่อน เฮาเลี้ยงเฮาต้องรับผิดชอบครับ เลี้ยงไก่มันบ่พอสิได้หยังดอก เชื่อผมนี่